เป็นติวเตอร์ไม่กี่คนนะครับที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้ให้โอกาสนะครับไปนั่งถ่ายทอดสดให้ความรู้กับน้องๆทั่วประเทศนะครับจาก ที่กระทรวงศึกษาธิการเลย สวัสดีครับครูพี่ซันนะครับวิทวินสุทวีทรัพย์ครับ พี่ซันนะครับจบการศึกษานะครับปริญญาตรีนะครับจากภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับได้เกียรตินิยมด้วยแหละ แล้วก็ปริญญาโทนะครับพี่ซันจบจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ประสบการณ์สอนของพี่ซันนับตั้งแต่วันแรกยันวันนี้ก็กำลังเข้าสู่ปีที่ 12 แล้วครับ
ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจในการเป็นติวเตอร์ของครูพี่ซันคืออะไรคะ
แรงบันดาลใจในการเป็นติวเตอร์ของพี่ซันนะครับก็ สิ่งที่เหมือนทำให้พี่ซันค่อนข้างชัดเจนกับตัวเองว่าเอ้ยเราอะอยากเป็นอาชีพนี้แหละก็คือพี่ซันนิยามตัวเองว่าพี่เป็นติวเตอร์ที่เป็นนักอ่านนักเรียนครับพี่มองว่าติวเตอร์เนี่ย ไม่ใช่แค่อาชีพที่ก็แค่สอนหรือว่าสอนพิเศษหรือว่าสอน up คะแนนให้น้องๆอะครับแต่ว่าพี่ซันเนี่ยจะมีภารกิจนะในการแบบอ่านลูกศิษย์ของตัวเองพี่ซันเชื่อว่าเด็กแต่ละคนนะครับมันมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสไตล์การเรียนรู้หรือบางคนก็มีปัญหาในชีวิตปัญหาด้านการเรียนอื่นๆนะที่แตกต่างกันดังนั้นเนี่ยนอกจากการสอนส่วนที่เป็นแบบเนื้อหา content แล้วเนี่ยครับพี่ซันก็จะพยายามอ่านลูกศิษย์ของตัวเองว่าเด็กคนนี้มีปัญหาอะไรหรือเขาน่าจะเหมาะกับสไตล์การเรียนแบบไหนซึ่งหลังจากที่พี่อ่านเจอแล้วนะครับพี่ก็จะพยายามช่วยเขาเนี่ยในการแก้ปัญหาเฉพาะของตัวเองนะครับหรือ ปรับปรุงวิธีการเรียนที่เป็นสไตล์ที่ match กับเขามากที่สุดเพื่อเปิดโอกาส เปิดเหมือนเปิดประตูในหลายๆประตูในชีวิตของเขาอะครับเป็นการเหมือนสร้างโอกาสให้คนพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนอะไรแบบนี้ครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ พี่ซันไม่ได้แบบคิดขึ้นมาเองว่าพี่จะทำสิ่งนี้แต่พี่ซันก็เคยเป็นเด็กคนหนึ่งที่เคยถูกติวเตอร์เนี่ย เปิดประตูในหลายๆด้านในชีวิตให้เหมือนกันนะครับพี่ซันก็เลยอยากจะส่งต่อพลังแบบนี้ให้กับเด็กรุ่นต่อไปครับ
อืมเหมือนเรียกได้ว่าเราแก้ pain point ให้กับนักเรียนเลยเนาะ
ใช่เลย
อืมโอเคค่ะแล้วทำไมถึงเลือกสอนที่สถาบัน Mega Study คะ
จริงๆคำถามเนี้ยครับ <laughs> ทำไมถึงเลือกสอนที่ Mega Study ต้องบอกว่า จุดเริ่มต้นของการเป็น จุดเริ่มต้นของบทบาทการเป็นติวเตอร์ของสถาบันกวดวิชา Mega Study เนี่ยครับมันเริ่มมาจาก พี่ไม่ได้เลือก Mega ก่อนแต่ว่า Mega เลือกพี่ก่อนนะครับทาง Mega Study ได้ติดต่อทาบทามพี่ซันมานะครับเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนนะครับและพี่ซันก็ ศึกษาหาข้อมูลดูก็พบว่าอ๋อ Mega Study เนี่ยเป็นกวดวิชาอันดับหนึ่งจากเกาหลี ซึ่งถ้าพูดถึงประเทศเกาหลีเนี่ยมันก็เป็นประเทศที่พี่ซันมีความแบบ sync หลาย ๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของอาหาร พี่ทำซุนดูบูเองเป็นนะครับ <laughs> เออนะแล้วก็เรื่องของซีรีส์เรื่องของอะไรแบบเนี้ยครับพี่ซันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีความ fit in กับคำว่าเกาหลีอยู่นะ แต่ว่านอกจากเรื่องของวัฒนธรรมนู่นนี่นั่นนะครับสิ่งที่ทำให้พี่ซันตอบเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่ซันอะตอบตกลงมากที่สุดเลยก็คือ ประเทศเกาหลีเนี่ยครับมีความโดดเด่นในเรื่องของการศึกษาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ วัดระดับการศึกษานะครับวัดระดับการวัดเขาเรียกว่าการสอบวัดระดับปีซ่านะครับที่มีประเทศเข้าร่วมหลายประเทศเลยในปี 2022 เนี่ยครับประเทศเกาหลีก็ได้อันดับที่อยู่ใน top 5 นะครับมันก็แสดงให้เห็นว่าคุณภาพการศึกษาของประเทศเขาว่าดี แล้วเราก็ทำงานด้านการศึกษาชื่นชอบความเป็นเกาหลีทำไมจะไม่ตอบตกลงล่ะ และยิ่งได้มาเห็นวิสัยทัศน์นะครับของตัวสถาบันเนี่ยพี่ซันก็ดีใจมากๆนะครับแล้วก็พร้อมที่จะกระโดดเข้าใส่โอกาสที่ได้รับมานี้เลยครับ
อืมค่ะแล้วก็วิชาที่สอนค่ะพี่ซันสอนวิชาอะไรบ้างคะที่นี่
วิชาที่พี่ซันสอนนะครับเริ่มต้นจากระดับมต้นก่อนนะครับมต้นเนี่ยพี่ซันก็จะสอนเป็น วิชาวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์ส Level Up นะครับม .1 ม .2 ที่จะเป็นคอร์สที่เหมือนเรียนควบคู่กันไปกับที่โรงเรียนเพื่อเน้นในการเพิ่มเกรดแล้วก็ทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุดนะครับหรือว่าคอร์สสรุปเนื้อหามต้นอย่างคอร์ส Success นะครับคอร์สในการเตรียมสอบเข้าอย่างคอร์ส TU Champion หรือ MWIT เนี่ยพี่ซันก็มีสอนในส่วนของ ชีววิทยา part ของชีววิทยานะครับซึ่งก็เป็นแขนงย่อยในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับมต้น ส่วนมปลายนะครับพี่ซันก็สอนเหมือนกันนะครับวิชาหลักๆที่พี่ซันสอนเนี่ยก็จะเป็นวิชาชีววิทยานะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สตัวของ Level Up นะครับม .4 ซึ่งมันก็จะเหมือนกับมต้นเลยก็คือเป็นการเรียนควบคู่กันไปกับที่โรงเรียนนะครับแล้วก็ตระกูลคอร์สสอบเข้าเนี่ยพี่ซันก็มีสอนในคอร์ส A Level Champion แล้วก็ A Level Survival ด้วยนะครับก็จะเป็นการเหมือนสรุปรวมพร้อมกับการเอาโจทย์ที่มีความยากระดับ A Level เนี่ยมาให้น้องๆได้ซ้อมมือก่อนที่จะลงสู่สนามสอบจริงครับ
อืมโอเคเลยอ่ะอ่ะต่อเลยค่ะ
แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นวิชาอื่นๆนะครับในยุคสมัยนี้เนี่ยในยุคสมัยที่การสอบเข้ามันเรียกว่า TCAS เนี่ยครับมันจะมีการสอบวัดทักษะ
อืม
ซึ่งวิชาทักษะที่พี่ซันมีส่วนร่วมในการสอนเนี่ยก็จะมี TPAT 1นะครับความถนัดด้านการแพทย์นะครับซึ่งพี่ซันก็จะสอนอยู่ใน part ของจริยธรรม นะครับแล้วก็TPAT 3นะครับความถนัดทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็วิศวกรรมนะครับพี่ซันจะสอนอยู่ใน part ที่ชื่อว่าความสนใจทางด้านข่าวสารเทคโนโลยีของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
เรียกได้ว่าพี่ซานนี่ครบจบในหมวดหมู่วิทยาศาสตร์เลยนะคะ
<laughs> ครับ
ค่ะก็สไตล์การสอนพี่ซานนะคะเป็นยังไงบ้างคะในแต่ละระดับมต้นมปลายก็คงมีความแตกต่างกันอยากให้พี่ซันแบบเล่าให้ฟังหน่อยว่าในห้องสอนเนี่ยในห้องเวลาสอน
อืม เป็นประมาณไหนใช่ไหมครับ
สไตล์เป็นไงบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยมต้นกับมปลายสิ่งที่จะแตกต่างกันก็คือเรื่องของเนื้อหาวิชานะครับกับระดับความยากของมัน แต่ถ้าเกิดให้พูดรวมๆเรื่องสไตล์การสอนของพี่ซันเนี่ย พี่ซันมองว่าพี่จะเน้นในการสอนแบบ storytelling พี่จะไม่ชอบแบบเปิดมาด้วยอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องตึ๊ดๆๆกันนะ1 2 3นะครับแต่ว่าพี่ซันจะชอบโยงเข้ากับสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความตั้งใจของพี่อะครับก็คือพี่ซันอะอยากจะสื่อสารออกไปว่าไอ้วิชาที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์หรือว่าชีววิทยาเนี่ยมันเป็นวิชาที่ใกล้ตัวเรามากๆนะครับน้องๆเนี่ยสามารถใช้ความรู้ในวิชาเนี้ยอธิบายเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันตั้งแต่วันแรกที่เราลืมตาดูโลกยันวันสุดท้ายได้เลยอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม ก็คือ
ก็จะใช้การเล่าเรื่องเป็นหลัก
อย่างเช่นตอนที่เรามีแผ่นดินไหวใช่ไหมคะ
ก็จะสบายๆอะไรแบบนั้น
ก็เริ่มมีการ ให้เขาเรียกว่าอะไรให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับคลื่นหรือการเกิดแผ่นดินไหวเนาะหนูเคยเห็นอ่
ใช่ครับ ใช
ยู่ โอเคแล้วก็
<laughs>
จากผลงานการสอนที่ผ่านมาค่ะมีผลงานด้านไหนบ้างเอ่ยแบบรางวัลหรือ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค งั้นพูดถึงผลงานการสอนก่อนละกันนะครับเนาะว่าพี่ซันก็เริ่มต้นจากการเป็นแค่แบบติวเตอร์แบบ
อ่า ค่ะ
private สอนตาม food court หรือว่าร้านกาแฟอะไรแบบเนี้ยครับ แต่ว่าสอนอยู่อย่างนั้นอยู่ไม่นานครับ ยังไม่จบปริญญาตรีเลยมั้งพี่ซันก็เหมือนได้รับโอกาสอะให้เป็นติวเตอร์อีเวนต์นะครับขึ้นเวทีติวโอเน็ตสมัยนั้นติวโอเน็ตนะครับแล้วก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเอ้ยเราสามารถเอาการเป็นติวเตอร์เนี่ยเป็นอาชีพหลักได้นะ ก็มีงานไปติวจังหวัดนู้นจังหวัดนี้มาตลอดเลยครับ แต่ว่าผลงานการสอนอันนึงที่เหมือนเป็นจุดที่ทำให้พี่เรียกว่าเป็น level up <laughs> level เหมือนชื่อคอร์สเลยนะครับ level up ในชีวิตการทำงานของพี่ซันเนี่ยก็คือการได้ร่วมกับโครงการ True ปลูกปัญญา School Tour
อื ม
นะครับได้เหมือนติดแบรนด์แบบว่าไปติวในงานอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งพอมีสิ่งนั้นอยู่ใน portfolio นะครับพี่ซันก็เริ่มได้เข้าไปสอนในโรงเรียนนะครับแต่ละโรงเรียนดูเรซูเม่พี่ก็คือ say yes
เนี่ย
นะครับ say yes เลยได้เข้าไปสอนในโรงเรียน แล้วพอเข้าไปสอนในโรงเรียนนะครับ มันก็เหมือนว่าเราก็พัฒนาแบบด้านอาชีพของเราไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ครับ พี่ซันก็เป็นติวเตอร์ไม่กี่คนนะครับที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้ให้โอกาสนะครับไปนั่งถ่ายทอดสดให้ความรู้กับน้องๆทั่วประเทศนะครับจาก ที่กระทรวงศึกษาธิการเลยนะครับมีโอกาสได้ไปอัดรายการต่างๆนะครับที่เป็นรายการทีวีของทางกระทรวงเองนะครับหรือว่าทางเอกชนเจ้าอื่นๆนะครับรวมถึง True ด้วยนะครับรายการต่างๆของช่อง True ทาง True ปลูกปัญญาอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงรางวัลที่เป็นชิ้นเป็นอันมันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากนะครับแต่ว่าพี่ซันเองก็เคยเข้าแข่งขันนะครับในโครงการ The Tutor Thailand ของ AIS เขาจะตีกันไหมเนี่ยพูดถึง
อ๋อ
True กับ AIS
พูดได้พูดได้ค่ะพูดได้
นะครับก็แต่ว่าเหมือนจะอยู่ที่รอบ 30 คนสุดท้าย
อืม
นะครับแต่ว่าคือตอนนั้นมันก็แน่นอนเราไปแข่งอ่ะมันก็คาดหวังใช่ป่ะแต่ว่า ตอนไม่ชนะมันก็เออไม่มันก็รู้สึกแย่ๆเหมือนกันแต่ว่าณจุดนี้หันกลับมามองดูอะ
เก่งนะ
เราก็30คนของประเทศนี้เหมือนกันนะ
ใช่ อืม
<laughs> เออนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะขึ้นอยู่กับ taste ของกรรมการว่าเขาชอบแบบไหนหรือเขาไม่ชอบแบบไหนอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็มองดูว่าเป็นแบบรางวัลด้านที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาที่จับต้องได้มากที่สุดแล้วในชีวิตการทำงานของพี่ครับ
วลีติดปากพี่ซันหรืออะไรที่น้องๆชอบเรียกพี่ซันอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่ซันแบบเด็กๆพูดมาปุ๊บรู้เลยเนี่ยพี่ซัน
อ๋อ อ๋อคนนี้พี่ซันแน่นอน
อืม
ก็คือ ด้วยแบบ <laughs> appearance ของพี่กับเหมือนว่าพี่อาจจะชอบติดมุกหนึ่งเวลาสอนก็คือมุกแบบว่ารับบทเป็นเซลล์
ค่ะ อ๋อ
เซลล์แบบไม่ใช่เซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะ <laughs> เซลล์แบบเซลล์ขายของอะไรแบบเนี้ยครับอย่างเช่นเวลาพี่ซันสอนเรื่องUV อะไรแบบเนี้ยพี่ก็จะสอนไปสอนมาพี่ก็บอกอ้าววันนี้มีครีมทาครีมกันแดดหรือยัง
อืม อ่า
วันนี้พี่มีสปอนเซอร์แต่ว่ามันคือมันไม่ได้มีจริงๆสักทีอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า
แล้วก็ด้วยความที่พี่ซันเนี่ย ถ้าพูดถึงการเป็นติวเตอร์แล้วแบบติดสัญญาที่เป็นสังกัดอ่ะก็จะมีเฉพาะของ Mega Study ซึ่งเป็นกวดวิชาจากเกาหลีใช่ไหมครับเด็กๆก็เวลาแบบแกล้งขายอะไรแบบเนี้ยเด็กๆก็จะเรียกพี่ว่าโอปป้า
นี่
เรามีช่วงหนึ่งไปดัดผมเด็กก็เลยตั้งเด็กก็เลยตั้งฉายาให้ว่าโอปป้ารามยอน
อืมอ๋อใช่ นะ
<laughs> มันเหมือนบูลลี่เหมือนกัน
ไม่น่ารักได้เห็นโอป้ารันมาแล้วก็มีคลิป
<laughs> เออครับผม
TikTok ที่พี่ซันทำด้วยอยากเห็นอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
อ่าใช่ครับ ได้ครับ
ฮะเห็นหน้าหนูแล้วตกใจอะค่ะ
โอเค
เพราะว่ากลัวหรือว่า <laughs> อ่า
โอเคได้ได้เดี๋ยวเอาก่อนนะโอเคดับ action ให้หน่อยครับ
อะค่ะสามสองหนึ่งค่ะ
<laughs> ประมาณนี้ละกัน
โอเค